อันนี้เนาะ เราก็มาตากยายๆ กันให้ทั่วกระโตกเนาะ ก็สิประมาณนี้ กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เราสิพามาหั่นหมากนำแม่ใหญ่ตากแห้งเนาะ เพิ่นซื้ออยู่ 10,000 หมาก เพิ่นซื้อ 10,000 ได้ 30 หน่วยเนาะ อยู่เฮือนสาวสมแพงเนาะ เพิ่นไปซื้อ เฮือนสาวสมแพงเพิ่นขายหมาก หมากแม่เพิ่นปลูกสมัยแต่กี้เนาะ อันนี้นะพอดีบ่แม่ พอดีเคี้ยวบ่ส่ำนี้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ อยากคือสิแซ่บหั้นนะเนาะ คือสิบ่ผาด เพิ่นซื้อมื้อวานนี้บ่แม่ 10,000 ได้ 30 หน่วย บาดเพิ่นสิมาหั่นตากแห้งไว้เพิ่นว่า ถ้าตกเป็นยามแล้งนี่หมากมันสิแพงเนาะ สามหน่วยห้าบ่จักแม่นยามแล้ง แต่อันนี้ 15 หน่วย 5,000 เนาะ 30 หน่วย 10,000 เฮาสิมาหั่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านนาโมงแล้วเนาะ เมืองไชยภูทอง สะหวันนะเขตแล้วเนาะ เฮามามื้อแลงมื้อวานนี้เนาะ ไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่ากับพ่อปู่อยู่บ้านคำแฮง ไปเกี่ยวได้ห้ามื้อหกมื้อนี่แหละเนาะ ข้าวเพิ่นสุก แล้วบัดนี้พายุเข้า แล้วก็บวกกับข้าวยังบ่ทันสุกอิ่มเนาะ เฮาก็เลยลงมาก่อน ว่าอีกจัก 2-3 มื้อ บ่าวไวเพิ่นก็จะกลับขึ้นไปเกี่ยวข้าวอีกเนาะ เพราะว่าอยู่นาเฮายังบ่สุกเนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้ออกนาเด้อ มื้ออื่นก่อนออกนาสิไปรีวิวข้าวอยู่นาให้เบิ่งว่ามันสุกส่ำใดแล้วอยู่นาเฮาเองเนาะ เอาละก็มาหั่นหมากซอยแม่ใหญ่เลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง หั่นหมากแม่นตากแม่นเคี่ยวยามแล้ง
ยามแล้งมันแพงแม่ใหญ่วะ
ยามแล้งมันก็บ่มี
แม่นบ่ บ่เป็นเถอะแม่ ของเอื้อแลเป็นยัง
เป็นอยู่
ไปส่องเบิ่งอยู่
ยังบ่จักสิบหมาก
หักบ่แก่
บ่ บ่เด้ ยังจำบ่มือ
เจ้าแก่นั่นได้ มันคือเป็นโบะ
อ่ะ ปาดหัวมัน
ปาดหัวมันก่อน เขาเรียกว่ากุมงัดเลย เราปาดหัวมันก่อนจั่งเป็นโบะ นี่เนาะ
ปาดหัวแบบนี้ ยำเป็นซี่ เป็นซี่ จั่งค่อยแกะ
เออ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่จักอัน สาธิต สาธิต ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิออกมาเป็นโบะแบบนี้ คือบ่ผ่าครึ่งโลด
บ่รู้มันก็บ่แห้งมันก็แล้วมันแข็งมันก็เคี้ยวบ่ได้
บ่แม่นคือบ่ผ่าครึ่งจั่งเอามาแกะ
บ่ถ้าสิเฮ็ดแนวนั้นมันก็บ่งาม
อันนั้นเจ้าเฮ็ดหยังซั้น
เคี้ยว
เบิ่งแม่ใหญ่แกะน่ะ เด้ออกมาเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ตัวนี้เพิ่นผานแล้ว เราก็สิมาเฮ็ดเบิ่ง
คันบ่พันแห้ง
แกะหัวมันก่อน
บ่พันแห้งมันก็ขึ้นข้างในมันก็
กาบมันนี่เอาไว้ต้ม ต้มกินน้ำมัน <laughs> เอาผาดๆบ่แม่กาบมันนี่ หึ
นะเพราะว่ามันอ่อน
นี่เนาะ เราก็สิพันแบบนี้ ตามที่แม่ใหญ่แนะนำมาเนาะ
โอ้แต่มันก็บ่แห้งมันบ่แห้ง
เอ้า มันสามารถอยู่ได้หลายมื้อ
พวกมันเฮิงจังได้
หึ
เฮิงจังได้มัน
เฮิงจนมันเขียวบ่ จนมันเหลืองบ่ ได้บ่เด้บาด คือแม่ใหญ่พาเฮ็ด <coughs> มื้อนี้แดดเนาะ บ่มีฝนมื้อนี้ ชาวไร่ชาวนาผู้ใดที่เกี่ยวข้าวก็คือสิยิ้มอยู่เป้ยๆแหล้วมื้อนี้เนาะ เพิ่นสิลงเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวเรานี่ยังบ่ทันสุก เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะออกไปรีวิวให้เบิ่งนำกันว่าข้าวเรานี่สุกส่ำหมู่ได้ส่ำใดแล้วเนาะ แหน่ก็ได้อยู่เดะ ได้อยู่เนาะ เป็นหัว ออกมาแบบแม่ใหญ่เฮ็ด แต่ก็ทุลักทุเลกว่าสิได้แบบนั้น บาดเราสิมาผาน เราสิมาผานให้เบิ่งบัดนี้ ผานบางๆบ่แม่ บางๆอย่างนี้บ่ นี่แบบนี้ก็ได้บ่ นี่บ่ เป็นตามันสิแซ่บๆกินกับป่นเนาะ เป็นตากินกับป่นแซ่บ นี่เราก็เอาบางๆบางๆเนาะ นี่ หน่วยแก่ก็มีเนาะแม่ หน่วยสีแก่ๆก็มีแบบนี้นะแก่แล้ว เคี้ยวแซ่บบ่แม่แบบนี้ หึ เคี้ยวแซ่บบ่แบบนี้ อิหยังเกาะ
พวงเหนียวอันนี้
ตัวใดแบบเราผ่านทำอิฐนะ
บ่
อ่อนเด้อตัวเราผ่านทำอิฐ นี่บ่ส่ำนี้บ่ อันนี้อยากแก่แน่
เขาคือเลือกกัน
ส่ำนี้พอดี
เขาจับเอาลง
บ่โยก มันก็อยู่ในแซงเดียวกันนั่นล่ะวะ คนละแซง
เขาเรื่องเขาจังคง มาขโมยเป็นค่ะ
นี่ เราต้องผานบางๆเนาะ นี่ ผานบางๆ เพื่อให้มันแห้ง แล้วก็เห็นแม่ใหญ่ก็เห็นแดดออกหน่อยหนึ่งก็อยากตากแล้วเนาะหมาก นี่ หมากนี่เฮ็ดให้มันแดงซื่อๆนะแม่ หรือเฮ็ดให้เคี้ยวแซ่บ ให้มันแดง ให้มันผาดๆเด้อ
มัน
ยังอีก ผานยังทันแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้อยากสีหยาบๆแหน่ คือบ่ได้แดงปานใดหยาบตัวนี้เนาะ อย่าพากันเข้ามาค่ำเด้อลูกเด้อ ยินบ่ บอกเอ้ยแฟนกับเอ้ยจอยเด้ออย่าพากันเข้ามาค่ำเด้อ อย่าเข้ามาค่ำเด้อ น้องวีออกมาหน้า มื้อนี้เราบ่ได้ออกหน้าเนาะ พักผ่อนหนึ่งวัน มื้อนี้ หลังจากออกมาตะเกียบเขาคำแห้ง มันคำแห้งเราก็เลยบ่ได้เอาออก มื้ออื่นเราก็ไปลุยต่ออยู่หน้าฮะขนจิโร่ ใครที่ว่า ตัวนี้อ่อนเนาะแม่อันนี้เนาะแม่เนาะมันอ่อนเนาะ เคี่ยวแล้วแม่ตัวมันอ่อน ยังบ่ผาด ไผที่ว่าข้าวสุกก็ลุย ลุยเกี่ยวข้าวบัด อีแม่ว่าเอาอีกหน่วยนี้ก็พอ ถามมันนี่เอาทูแขวหรอวะ บ่แม่
กินแล้วบ่ได้สู้
ตัวนี้ก็แก่ ของมักของผู้เฒ่า สำหรับคนเคี้ยวหมากเนาะ
เจ้ากูอันเป็นบ่แกงบ่กิน
หลังจากที่ว่าเราหั่นแล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะ เราก็มาตากยายๆ กันให้ทั่วกระโตกเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ เบิ่งแม่ใหญ่เคี้ยวกระต้วยกระต้วย ของมักของเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้เราสิขอลาลงก่อน ก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ มื้อเราก็มาผานหมากซอยแม่ใหญ่เนาะ ตากแห้งพี่น้องตากแห้ง พ้อกันคลิปหน้า